นี่ก็คือสีน้ำมันเบรกที่อยู่ในรถของเรามานานแสนนาน แล้วก็มาดูสีของน้ำมันเบรกใหม่ที่เราได้ถ่ายออกมาทั้งระบบ ตอนนี้เราก็สามารถทำด้วยตัวเองได้ละ ไม่ต้องให้เพื่อนมาคอยเหยียบย้ำเหยียบเหยียบย้ำย้ำแบบนั้นไม่เอาละ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ไปดูน้ำมันเบรกในกระปุกกันก่อน ถ้าเหลือน้อยก็เติมเข้าไปให้มันได้ระดับ ต่อไปก็คลายจุกไล่น้ำมันตรงนี้ออกมา เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะหมุนออกมาเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะเอามาพันด้วยเทปพันเกลียวเนี่ยสักรอบสองรอบก็พอ ผมก็มโนเองนะครับว่าเวลาเราเหยียบเหยียบย้ำๆไปเนี่ยอากาศมันจะฟิวเข้าไปข้างๆ ตรงเกลียวด้านข้างของเราเนี่ยได้ หรือไม่อย่างไรก็ขอพันให้มันกระชับกระชับไว้ก่อนแล้วกัน ต่อไปก็นี่ครับพระเอกของเราหัวไล่ลม ตัวนี้ก็คล้ายๆ one way valve นะก็ไม่คล้ายหรอกผมว่ามันใช่เลยแหละ ตรงนี้มีลูกศรบอกชัดเจนนะครับ ออกทางเดียวย้อนกลับไม่ได้ เราก็ทำการจุ๊บสายยางเข้าไป แล้วก็หนีบด้วยกิ๊บที่เขามีมาให้เนี่ยนะครับ หาขวดเปล่าใสๆมาใบหนึ่ง เราจะได้เอามาลองดูว่าน้ำมันเบรกของเราที่ไล่ออกมาเนี่ยมันจะใสตอนไหน แล้วมันจะใสกี่โมง ทีนี้ก็สตาร์ทเครื่องย้ำเลยครับ ตรงนี้ก็อย่าย้ำเพลินนะครับ เอาสัก สามสี่ ที แล้วก็มาเติมน้ำมันเบรกใหม่เข้าไป คอยมาดูว่าน้ำมันเบรกเก่าที่มันไหลออกมาเนี่ยใสหรือยัง ทำแบบนี้ครับวนไปเรื่อยๆ ถ้าน้ำมันเบรกที่ออกมามันเริ่มใสแล้วก็เป็นอันใช้ได้ ขันจุ๊บไล่น้ำมันกลับเข้าไปให้แน่น แล้วก็ถอดสายออก แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จ ทำแบบนี้เลยครับให้มันครบทั้งสี่ล้อ รถของเราก็ได้น้ำมันเบรกใหม่ทั้งระบบกันเลยทีเดียวเชียว ตรงส่วนนี้ใครรู้แล้วหรือทำเป็นแล้วผมก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเจอแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ผมก็ดีใจมาก สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ